ต่อมาเลยนะฮะเป็นกลุ่มชาวราศีมิถุนและกรกฎนะครับซึ่งผมต้องบอกท่านนิดหนึ่งนะครับว่าดวงชะตาของชาวราศีมิถุนและก็กรกฎเนี่ย จริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนจะมีเรื่องแบบทุกอกทุกใจนะครับมีเรื่องที่เราเนี่ยน้อยอกน้อยใจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาเรื่องศัตรูนะครับศัตรูคนให้ร้ายด้วยคำพูดนะครับใส่ร้ายคุณว่าคุณมีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้เกี่ยวพันกับเงินหรือเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักเพศตรงข้ามอยู่ดีๆคุณถูกใส่ความว่าเฮ้ยไปเป็นชู้คนอื่นอ่าหรืออยู่ดีๆมีคนมีเจ้าของมายุ่งกับเราครับมันทำให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจ นะครับคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าราศีมิถุนราศีกรกฎเป็นราศีที่มีสองอารมณ์โดยเฉพาะมิถุนเนี่ยมีสองอารมณ์เลยนะครับภายนอกแสดงยิ้มแย้มมีความสุขไม่มีปัญหาอะไรแต่ภายในเนี่ยมันทุกข์มันตรมอยู่ในใจบางทีนี่ยิ้มหัวเราะนะฮะแต่กลับบ้านไปร้องไห้คนเดียวมันเป็นอย่างนี้จริงๆแสดงออกภายนอกเข้มแข็งแต่ภายในนั้นอ่อนไหวจริงๆนะครับแต่ต้องบอกคุณนิดนึงนะครับราศีมิถุนกับราศีกรกฎคุณกำลังจะพ้นเคราะห์นะครับโดยเฉพาะกรกฎที่ผ่านมาสองปีครึ่งเนี้ยโอ้โหอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างหนักนะครับหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องคู่ครองความรักปัญหาเรื่องหุ้นส่วนปัญหาเรื่องเพศตรงข้ามมันมีปัญหาจริงๆเพราะเสาเล็งเพ่งรักแล้วอสุราครับโทษแทบอาหารหินเลยนะครับนี่ผมย่อให้ฟังนะฮะเป็นหลักของโหราศาสตร์อยู่ในเกณฑ์เรียกว่าดวงแตกจรนะฮะเพราะฉะนั้นสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมิถุนกับกรกฎแย่เลยครับหนักเลยทีเดียวแต่หลังจากนี้คุณกำลังจะดีขึ้นนะครับราศีมิถุนครับหลังจากสิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสโคจรเข้าเป็นลาภะโชคลาภคุณกำลังมาแล้วครับลาภผลคุณจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมาจากการติดต่อประสานงานมาจากการที่เข้าหาผู้ใหญ่ขอให้คุณเข้าหาผู้ใหญ่ให้ดีนะครับผมรับประกันได้เลยว่าชีวิตคุณคุณจะเจริญก้าวหน้าคุณจะมีความสุขคุณจะประสบความสำเร็จนะครับผู้ใหญ่จะเมตตาคุณช่วงนี้คำพูดคำจาคุณจะสร้างเงินสร้างทองได้นี่สิ่งสำคัญเลยนะฮะราศีมิถุนแต่มันทำบุญทำทานชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งไหนที่คุณคาดหวังอยู่แล้วมันมีปัญหามันไม่ได้มันพลาดหวังคุณจำไว้เลยนี่กำลังจะสำเร็จแล้วนะครับราศีกรกฎครับดาวเสาร์โคจรเข้าทุกสถานะ ไอ้ดาวที่เรียกได้ว่าดาวแห่งความแห้วดาวแห่งความเชื่องช้าดาวแห่งความทุกข์ดาวแห่งโทษคนเพ่งเล็งเลิกราลักซ้อนมีปัญหา จบ สองปีครึ่งนี้ไม่มีปัญหาแล้วหลังจากหนึ่งมีนาคมไปสองปีครึ่งคุณชีวิตคุณดี นะฮะอุปสรรคคุณหาย พร้อมกันนั้นดาวพฤหัสยังโคจรเข้าในเรือนกัมมะคุณโชคดีด้านการงานด้วยครับกรกฎการงานคุณจะดีนะครับคุณติดต่อประสานงานจะสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยโหงานนี่เรียกได้ว่าไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันเลยนะครับทำแล้วมันก็ไม่ได้ เรียกได้ว่าไม่ได้ดังหวัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่ครับนับตั้งแต่นี้ครับสิบเก้าเมษายนการงานจะได้คุณตกงานอยู่คุณเตรียมเลยนะฮะคุณจะได้งานนะครับคุณค้าขายอยู่ลงทุนค้าขายทำอะไรเกี่ยวกับการค้าขายในโซเชียลในต่างๆนานามันจะกลับมาขายดี แบบงงๆเลยขายดีแบบปาฏิหาริย์เลยนะครับขายดีแบบราชาโชคเลยนะครับและผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือด้วยอันนี้สำคัญที่สุดเลย คอนเฟิร์มเลยนะฮะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด